สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าแผนเทรดของโปรเขาวางกันยังไง มาดูกันครับว่าเบื้องหลังการตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เราจะมาถอดรหัสให้เข้าใจง่าย ๆ ไปพร้อมกัน เคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่ตลาดมันแบบโอ้โหผันผวนสุดๆ กราฟวิ่งขึ้นลงเป็นรถไฟเหาะเนี่ย พวกเทรดเดอร์มืออาชีพเขารับมือกันยังไง เขาคิดอะไรอยู่ถึงเอาตัวรอดแล้วทำกำไรได้คำถามนี้เนี่ยแหละครับคือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลย และคำตอบก็คือ พวกเขาไม่ได้พยายามทำนายอนาคตครับ แต่พวกเขาเตรียมพร้อมต่างหาก นี่แหละครับคือ key สำคัญเลย มันคือการวางแผนการรบเอาไว้ล่วงหน้าให้รัดกุมที่สุด เพื่อที่จะรับมือได้กับทุกสถานการณ์ที่เป็นไปได้ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ภาพรวมตลาดวันนี้ก็เหมือนกับการที่เราต้องสำรวจสนามรบก่อนออกศึกนั่นแหละครับ แผนที่ดีมันต้องเริ่มจากการเข้าใจสภาพแวดล้อมตรงหน้าเราซะก่อน อ่ะ ดูตัวเลขพวกนี้กันนะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ นะ แต่มันคือพิกัดบนแผนที่ของเราเลย ราคาปัจจุบันก็คือจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้เลย ส่วนราคาสูงสุดต่ำสุดของวัน มันก็เหมือนขอบเขตของสนามรบในวันนี้นั่นเอง แล้วก็ยังมีปัจจัยภายนอกอย่างค่าเงินดอลลาร์กับพันธบัตรอีก พวกนี้เปรียบเหมือนสภาพดินฟ้าอากาศเลยครับที่เราต้องเอามาคิดด้วย พอเรารู้พิกัดแล้วใช่ไหมครับ สเต็ปต่อไปก็คือการตั้งเข็มทิศ หรือที่ในวงการเทรดเขาจะเรียกว่าการหา bias นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือเราต้องประเมินให้ได้ว่าตอนนี้ลมมันพัดไปทางไหนกันแน่ ตลาดน่าจะขึ้นหรือน่าจะลง เรามาเริ่มจากภาพใหญ่สุดกันก่อนเลย ใน time frame day นะครับ สัญญาณทุกอย่างนี่ชี้ชัดเลยว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้น แล้วพอเราซูมเข้ามาดูใกล้ขึ้นอีกนิด ใน time frame สี่ ชั่วโมง ก็ยังเหมือนเดิมครับ สัญญาณยังคงยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นขาขึ้นอยู่ และที่มันพีคที่สุดก็คือ แม้แต่ในภาพระยะสั้นมากๆ อย่าง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ทิศทางก็ยังคงเป็นขาขึ้นเหมือนกันหมดเลย โห การที่ทุก time frame มันชี้ไปทางเดียวกันเป๊ะๆแบบนี้แหละครับ ที่โปรเขาเรียกว่า H T F Align มันเป็นสัญญาณที่แบบเพิ่มความมั่นใจให้ฝั่ง buy แบบสุดๆ ไปเลย โอเค รู้แล้วว่าเป็นขาขึ้น และจะเข้าซื้อตอนไหนดีล่ะ นี่แหละครับที่แนวคิดเรื่องพรีเมียมกับ discount จะเข้ามาช่วย คือมันเหมือนกับการถามว่าตอนนี้ของมันแพงหรือถูก เมื่อเทียบกับช่วงราคาล่าสุด ซึ่งในแผนเนี้ยเขามองว่าราคาปัจจุบันเนี่ยมันยังอยู่ในโซนพรีเมียมหรือโซนของแพงอยู่นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าอาจจะต้องใจเย็นๆ รอดูให้ราคามันย่อตัวลงมาหน่อยก่อน ค่อยหาจังหวะเข้า แน่นอนครับ เทรดในตลาดเนี่ยจะดูกราฟอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องดูปัจจัยภายนอกด้วย โดยเฉพาะข่าวเศรษฐกิจต่างๆ ที่อาจจะเข้ามาพลิกเกมได้ทุกเมื่อ จะเห็นว่ามันมีปัจจัยที่ดึงกันไปมาอยู่นะครับ อย่างค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนลงหน่อยๆเนี่ย มันก็ช่วยหนุนราคาทองคำใช่ไหมครับ แต่ในเวลาเดียวกันผลตอบแทนพันธบัตรดันสูงขึ้น ซึ่งอันนี้กลับมากดดันราคาทองคำซะงั้น นี่แหละครับคือความซับซ้อนของตลาดที่เทรดเดอร์ต้องเจอ ต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าจะเอายังไงต่อ แล้วนี่ก็คือไทม์ไลน์ข่าวสำคัญของวันนี้ครับ จะมีช่วงเวลาที่ต้องจับตาเป็นพิเศษเลยนะ คือตอนบ่าย สามสิบห้า นาทีจะมีข่าวของฝั่งอเมริกา ซึ่งข่าวแบบนี้แหละครับ ที่มักจะเป็นตัวจุดชนวนความผันผวนแรงๆได้เลย เป็นช่วงที่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ มาถึงส่วนที่สำคัญมากอีกส่วนหนึ่งครับ คือเรื่องของแผนที่ Smart Money หรือ Liquidity คำว่าสภาพคล่องเนี่ยให้ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันคือแอ่งขนาดใหญ่ของออเดอร์ซื้อขายที่รออยู่ และแอ่งพวกนี้แหละครับที่ทำตัวเหมือนแม่เหล็ก คอยดึงดูดให้ราคาวิ่งเข้าไปหามัน บนแผนที่ของเทรดเดอร์คนนี้เนี่ยเขาก็mark จุดยุทธศาสตร์สำคัญไว้ สอง โซนหลักๆ เลยครับ โซนแรกคือ buy side liquidity หรือโซนที่เป็นเป้าหมายทำกำไรของเราอยู่ด้านบน ส่วนอีกโซนคือ sell side liquidity ด้านล่าง อันนี้เป็นเหมือนโซนแม่เหล็กที่คาดว่าราคาอาจจะถูกดึงลงไปเก็บของก่อนที่จะดีดตัวขึ้นไปจริง และนี่นะครับคือไอเดียหลักของแผนเทรดในวันนี้เลย คือเขาไม่ได้มองว่าราคาจะขึ้นไปเลยทันทีนะ แต่คาดว่าตลาดน่าจะย่อตัวลงมา กวาดสภาพคล่องฝั่งขายที่โซน สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ก่อน แล้วหลังจากนั้นแหละถึงจะค่อยพุ่งทะยานขึ้นไปตามเทรนด์ใหญ่จริง ๆ เอาละพอเรามีข้อมูลในมือครบแล้ว ทั้งทิศทาง ทั้งเป้าหมาย ทั้งปัจจัยภายนอก ก็ถึงเวลาประกอบร่างมันออกมาเป็นแผนการเทรดที่ชัดเจนกันแล้วครับ ดูจากชาร์ตเนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าแผนนี้ให้น้ำหนักกับ Scenario A หรือก็คือมุมมองขาขึ้นตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่จุดที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เขาไม่ได้มองข้ามอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือครับ คือมีการเตรียมแผนสำรองหรือ Scenario B เอาไว้ด้วยเผื่อว่าตลาดมันไม่เป็นไปตามที่คิด นี่แหละครับคือการเตรียมพร้อมของจริง นี่คือหน้าตาของ สอง สถานการณ์หลักที่เขาเตรียมไว้ครับ Scenario A ที่ให้น้ำหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็คือภาพในฝันเลย ราคาลงไปกวาดสภาพคล่องที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปหาเป้าหมายด้านบน ส่วน Scenario B ก็คือแผนสำรองครับ ถ้าเกิดมีแรงกดดันจากปัจจัยอื่นๆเข้ามาแทรก ราคามันอาจจะย่อตัวลึกลงไปกว่าเดิมอีกหน่อย ก็จะมีแผนรับมือไว้แล้วเหมือนกัน ส่วนขั้นตอนการลงมือจริงเนี่ยก็ชัดเจนเป็น step step เลยครับ ไม่ใช่เห็นราคาลงมาแล้วกระโดดเข้าใส่เลยนะ แต่ต้อง หนึ่ง. รอให้ราคามันลงไป sweep ที่ระดับ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ให้ได้ก่อน สอง. ต้องเห็นสัญญาณยืนยันที่ชัดเจนว่ามันจะกลับตัวขึ้นจริง ๆ ใน time frame เล็ก ๆ และ สาม. เมื่อทุกอย่าง confirm แล้ว ถึงจะค่อยกด buy ตามแผน นี่คือเรื่องของวินัยและความอดทนล้วนๆเลยครับ และนี่คือบทสรุปของแผนเทรดนี้ในเชิงตัวเลขครับ จะเข้าซื้อที่ สี่พันหกร้อย ตั้ง stop loss หรือจุดตัดขาดทุนไว้ที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า ส่วนเป้าหมายทำกำไรก็มีหลายระดับเลย แต่ที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้ครับ risk reward ratio หรือ R ต่อ R ที่ หนึ่ง ต่อ สาม แปลง่ายๆก็คือทุกๆ หนึ่ง บาทที่เสี่ยงในการเทรดครั้งนี้ มีโอกาสได้กำไรกลับมาถึง สาม บาท ซึ่งถือว่าเป็นการเทรดที่คุ้มเสี่ยงมากๆครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้าย ซึ่งผมกล้าพูดเลยว่าอาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของแผนเทรดทั้งหมดเลยก็ได้ นั่นก็คือกฎเหล็กของเทรดเดอร์ หรือก็คือกฎที่ตั้งไว้เพื่อป้องกันตัวเองจากความผิดพลาดของตัวเองนั่นแหละครับ กฎข้อแรกเลยสำคัญที่สุดคือการบริหารความเสี่ยงครับ ในแผนนี้กำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าจะเสี่ยงไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนทั้งหมดในการเทรดครั้งนี้ ต้องจำไว้เสมอครับว่าไม่มีเทรดครั้งไหนที่สำคัญไปกว่าการรักษาเงินทุนของเราให้อยู่รอดในตลาดระยะยาวได้ และนี่คือกฎเหล็กข้อห้ามอีก สาม ข้อที่ต้องยึดถือไว้เลย หนึ่ง. ห้ามถัวเฉลี่ยในฝั่งที่ขาดทุนเด็ดขาด สอง. ห้ามขยับ stop loss หนี และ สาม. ห้ามเทรดล้างแค้นหลังจากที่เพิ่งเสียไป สาม ข้อนี้แหละครับ คือวินัยที่แบ่งแยกระหว่างมืออาชีพกับนักพนันอย่างชัดเจนเลย มันคือการควบคุมอารมณ์ และยึดมั่นในแผนอย่างแท้จริง และสุดท้ายขอปิดท้ายด้วยประโยคที่เป็นเหมือนแก่นของแผนเทรดนี้เลยนะครับ คิดแบบเจ้าตลาด สภาพคล่องต้องมาก่อนเสมอ มันคือการปรับมุมมองของเราครับ ให้เลิกสนใจการเคลื่อนไหวเล็ก ๆ น้อยๆ แต่ให้ไปโฟกัสว่าเงินก้อนใหญ่มันกำลังจะไหลไปทางไหน liquidity มันอยู่ตรงไหน แล้วเราก็แค่วางแผนเพื่อไหลไปตามกระแสน้ำนั้น แค่นั้นเองครับ